สวัสดีค่ะ Topsibian บางครั้งเหล่ามหาเศรษฐีที่รวยเงินเหลือ เขาไม่ได้เปย์แค่ของหรูๆเท่านั้น พวกเขาก็มีมุมชอบสะสมของเล่นต่างๆเหมือนกัน แต่การจะซื้อของสะสม หรือมองหาของเล่นก็ต้องไม่ธรรมดา ราคายิ่งยังโหด วันนี้เราเลยจะพาไปดูสิ่งที่พวกเขาจับจองเป็นเจ้าของกัน บอกเลยนะว่าแต่ละชิ้น เห็นแล้วเงินในบัญชีมีหนาว ยานอวกาศ Virgin Galactic เที่ยวบนโลกอาจจะเอาไปแล้วสำหรับมหาเศรษฐี ริชาร์ดแบรนสัน ผู้ก่อตั้งบริษัท Virgin Galactic ที่ได้ทุ่มทุนจัดหายานอวกาศมาครอบครองได้ถึง แปด ลำ โดยใช้จ่ายเพื่อการนี้ไปเต็มที่ถึง หกหมื่นหกพัน ล้านบาท แน่นอนว่าไม่ใช่แค่อยากซื้อมาสะสมเป็นคอลเลกชันเท่านั้น แต่เขายังไปกับนักบิน หก คน ในการบินขึ้นสู่อวกาศมาเรียบร้อยแล้ว และเมื่อการท่องเที่ยวนอกโลกของตนประสบความสำเร็จ ตัวเขาก็ไม่รอช้า ทำการทดลองต่ออีกหลายครั้ง ก่อนจัดเตรียมความพร้อม และเปิดขายตั๋วเพื่อเดินทางท่องเที่ยวบนอวกาศให้สำหรับผู้ที่สนใจ แต่นั่นอาจเป็นความสนุกสำหรับบรรดาผู้มีฐานะเท่านั้น เพราะค่าตั๋วเดินทางอยู่ที่คนละราว สิบห้า ล้านบาท เอาเป็นว่าใครไหวไปก่อนเลย ส่วนแอดขอเก็บบรรยากาศผ่านโลกอินเทอร์เน็ตแทนไปแล้วกัน Renault Tracer น้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้เห็นรถคันนี้ Renault Tracer รถยนต์ระบบไฟฟ้าแบบสองที่นั่งที่มีความสวยงามและโดดเด่นเหนือใคร ที่สำคัญคือ รถคันนี้ไม่มีประตู ใช่แล้ว มันไม่มีประตูจริงๆ งั้นจะขึ้นรถยังไงล่ะ คำตอบง่ายมาก ก็เปิดหลังคารถแบบยกขึ้นทั้งคัน และปีนเข้าไปนั่งนะสิ นอกจากนี้ ทั่วทั้งคันยังมีลวดลายหกเหลี่ยมราวกับรังผึ้งไว้ด้วย เรียกได้ว่าฉีกแนวไปจากคันที่ผ่านๆมาเลยจริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่ดีไซน์ และอาจเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของรถคอนเซปต์คนแรก ก็คือ ลอเรนซ์ ฟานเดนแอคเคอร์ นักออกแบบรถชื่อดังชาวดัตช์นั่นเอง ส่วนเรื่องของราคาก็ไม่เท่าไหร่หรอก มีการประมาณเอาไว้ที่ราว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทไม่รวมภาษีเท่านั้น แหม อยากรู้จริงๆว่าถ้าผลิตออกมา ใครจะซื้อไปประดับคนแรกกันนะ ฟอสซิล T-Rex ความฝันในวัยเยาว์ของบางคน อาจเป็นการสะสมฟอสซิลของไดโนเสาร์สักตัวไว้ที่บ้าน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะหามาสนอง need ตัวเองได้ ยกเว้นเดอะร็อกเท่านั้นแหละ โดยนักชีววิทยารายหนึ่งค้นพบการฟอสซิลส่วนหัวของ T-Rex สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ จึงได้ถูกตั้งชื่อว่าสแตนตามชื่อของผู้ค้นพบ จากนั้นไม่นาน เจ้าฟอสซิลนี้ก็ถูกนำมาประมูล และถูกบุคคลลึกลับมาซื้อมันไปในราคาที่สูงลิ่วถึง หนึ่งพันสี่สิบเก้า ล้านบาท ทำเอาผู้ที่รู้ข่าวพากันหาตัวเจ้าของใหม่กันให้ควัก ก่อนที่เดอะร็อกจะออกมาพูดในรายการ Manning Cast เรื่องที่ว่าห้องของเขามีกะโหลก T-Rex อยู่ เลยถูกจับตามองว่าเป็นบุคคลลึกลับที่ว่าหรือเปล่า แต่ใจเย็นก่อนนะ เพราะในที่สุด เดอะร็อกก็ออกมาโพสต์อินสตาแกรมชี้แจงให้ทราบว่าฟอสซิลที่เขามีเป็นเพียงแบบจำลองของสแตนเท่านั้นเอง โอเค เป็นอันจบข่าว ตามหาเจ้าของตัวจริงกันต่อไปนะคะทุกคน กระต่ายอวกาศ ใครที่อยู่ในวงการของเล่น คงรู้จักหรือเคยได้ยินชื่อของเจฟคูนส์กันมาบ้าง ในฐานะศิลปินแนวป๊อปอาร์ตที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่ง แต่ผลงานสุดน่ารักราคามหาโหดที่เฮียเขาทำขึ้นมาก็คือ ประติมากรรมกระต่ายอวกาศไร้ใบหน้าที่สุดแสนจะเงาวับ จากสแตนเลสทั้งชิ้น โดยผู้ที่ประมูลเจ้ากระต่ายไปในราคาชวนอึ้งก็คือ โรเบิร์ต อีมนูชิน ดีลเลอร์งานศิลปะ และคุณพ่อของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐคนที่ เจ็ดสิบเจ็ด ด้วย ราคาตัวละ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เป็นไงล่ะ ของเล่นมหาเศรษฐี มันก็จะราคาแรงประมาณนี้แหละ เปียโนประดับคริสตัล ระดับนักเปียโนชื่อดังอย่างหลางหลาง จะบรรเลงเพลงทั้งทีก็ต้องหรูหรากันหน่อย เพราะได้ข่าวว่าเขาเคยบรรเลงเพลงด้วยเปียโนที่ทำจากคริสตัลทั้งหลัง นอกจากจะสวยงามอลังการไม่แพ้ใครแล้ว มูลค่าตอนประมูลยังมหาศาล ปิดดีลกันไปด้วย หนึ่งร้อยห้าจุดหก ล้านบาทจากผู้ประมูลลึกลับ ทั้งนี้เปียโนคริสตัลหลังนี้ถูกสร้างขึ้นโดย Heisman and Co ด้วยจุดประสงค์เพื่อบรรเลงเพลงในช่วงโอกาสพิเศษเป็นหลัก และแม้มันจะงดงาม เสียงเพราะ แต่ด้วยความที่ทำจากคริสตัล เลยทำให้เจ้าเปียโนตัวนี้ค่อนข้างเปราะบาง ดังนั้นเขาจึงบรรเลงเพลงจากเปียโนตัวนี้ไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และนำไปประมูลต่อในปักกิ่งค่ะ แหม อยากรู้จริงๆว่ามันจะเสริมบารมีให้เจ้าของคนใหม่ได้ขนาดไหนนะ โชพา สองร้อยเอ็ด แบรนด์นาฬิกาสุดหรูอย่างโชพา อาจจะมีดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ก็จริง แต่มีคอลเลกชันหนึ่งที่แอดได้เห็นแล้วตาลุกวาวเลย ก็คือโชพา สองร้อยเอ็ด ซึ่งผลิตขึ้นในปี สองพัน โดยนาฬิกาข้อมือเรือนนี้ ถูกลายล้อมไปด้วยอัญมณีมีค่าอย่างพลอยสีต่างๆ มากถึง แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เม็ด หรือ สองร้อยหนึ่ง กะรัต ผสานด้วยทองคำและทองคำขาว ให้ความเจิดจ้าและงดงามเกินใคร โอ้ย แสบตามากๆ งานนี้อยากถามว่านักสะสมนาฬิกาหลายคนพร้อมสู้ไหม กับราคา แปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท เพื่อได้ครอบครองเป็นเจ้าของที่สุดแห่งความงามเรือนนี้ ส่วนตัวแอดนะหรอ ขอแค่ได้มองเฉยๆก็พอแล้วค่ะ Thriller Jacket เรียกได้ว่าเป็น rare item ที่บรรดาแฟนคลับของราชาเพลงป๊อปไมเคิลแจ็กสันต่างต้องเก็บไว้เป็นที่ระทึก เฮ้ย ที่ระลึกเลยทีเดียว กับ Thriller Jacket สีแดงแต่งขอบดำ ที่ไมเคิลได้ใส่ตอนถ่ายมิวสิกเพลง Thriller โดยแจ็คเก็ตตัวนี้ถูกนำออกมาประมูลทางออนไลน์ หลังจากผ่านวันครบรอบ สอง ปีที่ราชาเพลงป๊อปจากไป และผู้ที่ได้ครอบครองไอเทมดังกล่าวก็คือ มิลตันเวอร์เลต มหาเศรษฐีจากเท็กซัส ที่ประมูลไปด้วยราคาเกือบหกสิบ ล้านบาท ทางนี้มิลตันได้กล่าวไว้ว่า เขาวางแผนจะนำเสื้อของไมเคิลขึ้นจัดแสดงที่โรงพยาบาล เพื่อระดมทุนและส่งต่อให้กับองค์กรการกุศลทั่วโลก ตามเจตนารมณ์ของไมเคิลแจ็กสัน แหม นอกจากฐานะดีแล้ว ยังจิตใจดีอีกนะเนี่ย ปรบมือไปเลยสิคะทุกคน การ์ดเบสบอลโฮนัสแวกเนอร์ มองเผินๆก็เป็นการ์ดเบสบอลธรรมดา แต่จริงๆแล้วไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะนี่คือการ์ดเบสบอล ที สองศูนย์หกโฮนัสแวกเนอร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ซึ่งถูกประมูลขายออกไปในราคาที่สูงลิบถึง สองร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท ซึ่งเหตุผลที่การ์ดของแวกเนอร์ขายได้ในราคานั้น เพราะเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดของวงการเบสบอล เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับการแต่งตั้งให้เข้าหอเกียรติยศเบสบอลแห่งชาติเลยทีเดียว นอกจากชื่อเสียงของแวกเนอร์แล้ว อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มูลค่าของการ์ดใบนี้สูงขึ้นมาก เป็นเพราะความหายากของมัน ก็ลองคิดดูนะว่า ขนาดการ์ดรุ่นนี้ที่มีสภาพขาดแหว่งไปเกือบครึ่ง ก็ยังสามารถทำราคาที่สูงถึง สิบสามจุดสอง ล้านบาท แต่ก็นั่นแหละ rare item เบอร์นี้ เศรษฐีตัวจริงเท่านั้นแหละที่จะกล้าซื้อไปครอบครอง ตู้แบดมินตัน หลายคนหลังจากที่ได้ยินชื่อตู้แบดมินตัน ก็อาจจะนึกสงสัยเหมือนกับแอดว่ามันคืออะไรกันนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แท้จริงแล้วนี่คือตู้ไม้มะเกลือ หรือไม้เนื้อแข็งสีดำของดยุคแห่งโฟบอร์ดที่สาม ถูกสร้างขึ้นในเมืองฟลอเรนซ์ ช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ตู้ไม้นี้นับเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีดีไซน์งดงาม และประดับประดาด้วยอัญมณีล้ำค่ามากมายทีเดียว ยังไงก็ตาม ในปี สองพันสี่ ทายาทก็ได้นำมันออกมาประมูลขาย ก่อนที่เจ้าชายฮันส์ อดัมที่สอง แห่งลิกเตนสไตน์ จะเป็นผู้ได้ครอบครอง โดยเจ้าตู้นี้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท เป็นการทำลายสถิติของราคาเฟอร์นิเจอร์ที่แพงที่สุดไปเลย ส่วนเหตุผลที่จัดมา ก็เพียงแค่อยากจะให้มันเป็นส่วนหนึ่งในคอลเลกชันส่วนพระองค์เท่านั้น แบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าอยากได้อะไรก็พร้อมเปย์ Eclipse Mega Yacht พาหนะสุดหรูของคนรวยอย่างเรือยอชต์ถ้าซื้อลำเล็กไปก็เสียหน้าแย่ เลยทำให้โรมันอับราโมวิช มหาเศรษฐี และเจ้าของสโมสรฟุตบอลเชลซี ทุ่มเงินกว่า สามหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านบาท ในการจัด Eclipse Mega Yacht มาประดับบารมี ซึ่งแน่นอนว่าเรือลำนี้นอกจากจะมีดีไซน์ที่สวย ทันสมัยแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องของขนาด ฟังก์ชัน และอื่นๆเองก็ดูจะล้ำ คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปไม่น้อย เพราะเรือมีความยาว หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า เมตร มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ สอง แห่ง ห้องรับแขก ยี่สิบสี่ ห้อง รวมไปถึงสารพัดลานสำหรับกิจกรรมต่างๆอีกด้วย แต่สิ่งที่ดูล้ำกว่าคือเลเซอร์แอนตี้ปาปารัสซี่ และระบบต่อต้านขีปนาวุธ รวมไปถึงเรือดำน้ำขนาดเล็กที่ถูกเก็บไว้บนเรืออีกด้วย โอ้โห ไม่รวยจริง ทำไม่ได้นะเนี่ย ภาพวาดดาวินชี กลายเป็นที่ฮือฮากันน่าดู เมื่อจู่ๆเจ้าชายจากซาอุดิอาระเบีย ขอร่วมวงประมูลภาพวาดที่ว่ากันว่าเป็นภาพชิ้นสุดท้ายของจิตรกรชื่อดังแห่งยุค ลีโอนาร์โด ดาวินชี แถมยังเป็นผู้ชนะการประมูล ได้ครอบครองภาพของสวทมุนดิ หรือภาพผู้ช่วยให้รอด ซึ่งเป็นภาพวาดสีน้ำมันไปด้วยราคา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท ยังไงก็ตาม หลังจากการประมูลผ่านพ้นไป ภาพสวทมุนดิ ก็ได้ถูกส่งไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์อาบูดาบี โดยหลายคนลือกันว่าที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์สามารถยืมให้จัดแสดงได้นั้น เป็นเพราะเจ้าชายซาอุมีความสนิทสนมกับผู้ปกครองเป็นการส่วนพระองค์นั่นเอง แหม เส้นใหญ่ไม่เบาเลยนะ คฤหาสน์ไวกิ้ง ดูไบเป็นเมืองใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ราคาแพง หนึ่งในนั้นก็คือ The World ที่ได้ทำการรวบรวมหมู่เกาะจำนวน สามร้อย เกาะ จัดแต่งออกเป็นรูปทวีปต่างๆทั่วโลก พร้อมกับตั้งชื่ออิงกับพิกัดและตำแหน่งของประเทศนั้นๆ แต่ถ้าเป็นคฤหาสน์ไวกิ้งบนเกาะสวีเดน บอกเลยว่ามหาเศรษฐีมีหวีดร้อง เพราะคฤหาสน์หลังนี้มีมูลค่าสูงราวๆ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท และมีพื้นที่กว้างถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด ตารางเมตร ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ต้นไม้ตกแต่งนำเข้าจากมาลดีฟ สระน้ำ ยิมสำหรับออกกำลังกาย ห้องที่มีหิมะไว้สำหรับหน้าร้อน และอื่นๆอีกเพียบ ล้ำ นำสมัยสมราคาสุดๆ ได้ยินแบบนี้แล้วชักอยากไปเที่ยวที่แห่งนี้สักครั้งบ้างจังเลยเนอะ แจกันจีนราชวงศ์ชิง คงคิดไม่ถึงแล้วสิว่าแจกันเก่าฝุ่นเกาะในบ้าน จะได้กลายเป็นของสะสมสุดล้ำที่มีค่าตัวแรงยิ่งกว่าใคร นี่ไม่ได้ล้อเล่น มันคือเรื่องจริงที่พี่น้องคู่หนึ่งไปพบในบ้านของพ่อแม่ที่อังกฤษ เมื่อตรวจสอบก็พบว่ามันคือแจกันจีนโทนสีฟ้าเหลือง ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง ที่ทำขึ้นสำหรับจักรพรรดิเชียนหลง ซึ่งครองราชย์เมื่อราวๆปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก หลังจากการประมูลผ่านไปเพียง สามสิบ นาที แจกันของพวกเขาก็ได้ถูกส่งต่อให้เจ้าของใหม่ด้วยราคาที่สูงถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท โดยผู้ที่เสนอซื้อแจกันในราคาสูงริ้วนี้เป็นเศรษฐีชาวจีนรายหนึ่ง ที่ไม่ได้มีการเปิดเผยถึงประวัติส่วนตัวให้ทราบว่าเป็นใคร ต้องรวยขนาดไหน ถึงจะซื้อแจกันมูลค่าเกือบเท่าคฤหาสน์ได้เนี่ย
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ